สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนครับเพื่อน เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกท่านนะครับ มือยังหลายครับ บ่ได้ลงคลิปดนละ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ละ มาเลาะเบิง ตรงไร่ตรงนาครับเลาะเบิงเขาเบิงน้ำมาเบิงว่ามันเป็นยังไงแล้วดำหลังจากดำแล้วประมาณว่า เกือบเดือนนี่แหละครับประมาณ สามสี่ อาทิตย์แหละครับ มาเบิงเขา หว่านปุ๋ยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว หว่านได้ประมาณวัง วังสี่ วังได้สองอาทิตย์นี่นะครับวังสองอาทิตย์แล้ว มาเบิ่งเขาครับเขาหน้าดำครับเขาทงหน้าดำ นี่ครับเบิ่งเขากันเด้อพี่น้องให้เบิ่งกัน หาเลาะทงเลาะทาครับบ่ได้ลงคลิปหยังหลายบ่ค่อยได้ มีเวลาครับกรีดยางแน่ กรีดยางแน่ตัดหญ้าแน่ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาครับ มื้อนี้ก็เลยว่างๆก็เลย ฝนตกแน่ครับก็เลย อากาศครึ้มๆฟ้าก็ฮ้องแน่ บ่ได้เฮ็ดหยังว่างก็เลยหาลงคลิปถ่าย พอได้ทักทายกันนี่นะครับ เขาหน้าดำเขาเจ้าครับ นะครับให้เบิ่งเบิ่งบรรยากาศตรงไร่ตรงนาครับ บ่มีหยังหลาย ครับบรรยากาศครึมๆแล้วมื้อนี้ครึมๆครับฝนบ่ได้ตกมามึงสามอาทิตย์แล้วครับสามอาทิตย์แล้ว เบิ่งตรงไร่ตรงนานี่มีน้ำแน่ครับ ไร่นี่มีน้ำอยู่ ข้าวเจ้าครับข้าวเจ้าข้าวเจ้ามะลิ ครับ ตัวใดบ่มีน้ำมันก็จะมีหญ้าในจักหน่อยหญ้าก็บ่หลายบ่หลายหลายหญ้ากำลังปง เริ่มปงแล้ว หาเลาะชมบรรยากาศนี่นะครับบ่มีหยังหลายช่วงนี้บ่ค่อยได้ยังบ่ได้หากินยังน้ำบ่มีครับ ยังบ่ได้เหยื่อกบก็ใส่ รอบกบ ยังบ่ได้ใส่ ยังบ่ได้หากินหยังครับตอนนี้ ตัด หญ้าแหน่กรีดยางแหน่ เลยบ่ค่อยลงคลิปบ่มีคลิปลง มันเมื่อย กรีดยางมาแล้วก็นอนนอนแล้วก็พักจักหน่อยกินข้าวกินน้ำก็ไปหยอดน้ำกรดนะ บ่ค่อยมีเวลาถ่ายครับเมื่อยก็เลยพักก่อน พี่น้องต้นมะกอกครับ ต้นมะกอก ดกอยู่แล้วครับนะ มะกอกอยู่กลางทุ่งนานี่ครับ ดกอยู่ กรอบแซ่บอยู่ครับนี่ เมืองมันล้นทิ้งเบิด เก็บไปใส่ตำบักหุ่งก่อน ของยังบ่ใหญ่ปานใดยังบ่แก่ปานใดครับ หากมันหล่นเร็ว ฝนดีมันหล่นเร็วครับ กอก มันล้นหลายอยู่ครับล้นหลายอย่างยังบ่แก่ อันนี้เป็น ทุ่งข้างๆนี่เพิ่นได้ หว่านเอาครับหญ้าก็สิหลายเนี่ย ตอนนี้ฟ้าก็ฮ้องยังฮ้องอยู่ครับยังบ่เซาฮ้องอยู่ หม้องนี้มันบ่มีข้าวมันบ่มี น้ำครับหญ้าก็อยากหลายนะ เดี๋ยวเข้ามาดก หาเก็บผักกันครับได้มะกอกแล้ว เก็บผักกระเฉด ผักกระถิน มันแก่แล้วบ่ ยังบ่แก่ครับมันอ่อนพอดีกำลังกิน เดี๋ยวนะครับได้เก็บก่อนได้ เก็บยอดกระถินกันครับ พี่น้องยังข้อ ยังแข้งข้ออ่อน กินแซ่บนะครับนะเบิ่งมือผมจับงดก่อนครับ แดงเลยครับนะงามมือ เอาไปกินกับข้าวก็แซ่บครับ นะครับมันเหี่ยวใส่เหลืองเลยครับมือนะ ถ้ามันเหี่ยวใส่มันจะเหลืองเลย บ่หลายครับถ้าหลายเอามาคั่วคั่วแล้วก็ ตำป่นครับ เนี่ยปลูกใบบ่ได้มาเบิ่ง เก็บ ข้าวโพดกันครับ แก่แล้ว หมอยแก่แล้ว หมอยแก่แล้วครับหน่อยครับ แมงแคงพ่อครับ ได้ได้ มะกอก แล้วผักกระถิน ข้าวโพด ข้าวโพดหน่อย เดี๋ยวเก็บแมงแคงกันครับ มันมีหม่องใส่ไปครับไปส้มกันต่อครับไป เบิ่งอีกทงหนึ่งครับ หน้าวานเก็บแมงแคงพร้อมครับ เก็บแมงแคงพร้อม หาเบิ่งหม่องใส่กบใส่หยัง นี่ต้นหนึ่งครับข้างสวนยาง ต้นข้อ มีตัวเดียวครับ สิมีบ่พี่น้องเคยเห็นน้ำสางบ่ครับ น้ำสาง น้ำสาง เลิกอยู่ได้ครับเนี่ยน้ำสางอยู่ อันนี้แปดท่อครับเนี่ยแปดท่อ สางอยู่ข้างสวนยางนะครับ บ่ได้กินนะครับเอาไว้พอล้างมือแหน่จักหน่อย เอาไว้ล้างมงล้างมือเอาไว้ผสมน้ำกรด นี่ครับ อันนี้หน้าบ้านอีกตรงหนึ่งครับ หญ้าก็มีครับบ่หลายเพราะว่า รกไปนำแน่ นี่หน้าหน้าตรงนี้อยู่ติดถนนใหญ่นะติดทางเนี่ย ทางตัดใหม่ เขาก็เริ่มแตกกอแล้วครับเขาก็แตกกอหลายแล้วครับ หญ้าก็หลายอยู่หักม้วนว่าย่างหลายครับเพอมันรก พอพอเฒ่าไม่เฒ่ารกด้วยอยู่ กระปูโตไปหน่อยครับกระปู เป็นกระปูครับตัวใหญ่ครับ อันนี้ก็ไข่อยู่ครับหญ้าบ่หลายปานใดว่านะ เอาไว้แค่นี้นะครับไม่มีหยังหลายกลับแล้ว เริ่มค่ำแล้ว ฝากเป็นกำลังใจนะครับเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับหาเลาะทุ่งเลาะเบิ่งเขาเบิ่งน้ำธรรมดา ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับเด้อคลิปนี้ลาขอลาไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ